สนับสนุนโดย Elite Holiday ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำไอศกรีมนมฟูราโนชีสแฟคทอรี่ยิ่งกินยิ่งติดใจ อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่ญี่ปุ่นกับฟูราโนชีสแฟคทอรี่แหล่งผลิตชีสคุณภาพชั้นยอดอันเลื่องชื่อของเมืองฟูราโนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมขั้นตอนการผลิตชีสท้องถิ่นและนอกจากโรงงานผลิตชีสแล้วยังมีกิจกรรมเข้าร่วมทำเวิร์กช็อปในการผลิตไอศกรีมอีกด้วย
それではこれからアイスクリームの
ไอ้
สวัสดีครับ
よろしくお願いします。
อืม
アイスクリームの材料
ไอศครีมตอนนี้จะทำไอศครีมกันครับไอศครีมก็ต้องเริ่มต้นด้วยนมอย่าเพิ่งยัง
อย่าเพิ่ง
ミルク、
อ่า skim milk
Skim milk
生クリーム、
ครีม
ครีมอืม
そのさん種類にお砂糖を加えるだけの
น้ำตาล
น้ำตาล
ส่วนผสมมีสามอย่าง
カップの中に one spoon, two spoon。
อืมโอเค นี่ก็คือคือคือผงแป้งอะนะ
One spoon, two spoon。
ได้บอกให้ใส่ skim milk เนี่ย
อันนี้ one spoon
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนคุณผู้ชม หนึ่งช้อน น้ำตาลสองช้อนคุณผู้ชมครับ
ผมใส่ช้อนครึ่งเองผมไม่ชอบหวาน
อ๋อครับแล้วก็กินเลย
ไม่ใช่ยัง
ยังยัง
ทำไอติม
อ๋อไม่รู้
これは低温殺菌の牛乳で脂肪分が浮いてきてますので、ちょっとシェイク。
อ่า shake ก่อน
เขย่าก่อน
ก่อน
มิลเชคฮะ
ก็อยากเป็นมิลเชคก่อนไง
โอเคเขย่าเสร็จแล้วก็
ใช่
ใส่นมหมดขวดเลย
คนให้เข้ากัน
เก้าสิบซีซีฮะ
หนึ่งขวดเก้าสิบซีซี
นมผง
อ่านมผงลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนอันนี้เอาไอ้
สองช้อน
thick cream
ครีมหนักๆครีมเข้มข้นเข้มข้นนะฮะ
ครับช้อน
อ๋อนี่เครื่องปั่นมันอยู่ที่นี่ฮะ มันง่ายขนาดนี้เลยฮะทำไอศครีมเนี่ย
แค่นี้ นี่เขามีเครื่องทำไง
นี่คุณครูมาสอนเราทำ
วาฟเฟิลขนมวาฟเฟิล
ขนม รังผึ้ง
เออ
<laughs> แถวบ้านเรียกรังผึ้ง โหแต่เตาเขาเก่ามากเลยนะดูแบบหนาปึ๊ก
รุ่นเก่า
อันนี้จับเวลา
อืม
อ๋อจับเวลา สี่สิบห้าวินาทีครับเนื่องจากเตาวอร์มไม่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ
อ๋อจะมาเป็นก้อน
อ๋อ มันจะเป็น
เนี่ยนะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นถ้วยขึ้นมา
สกู๊ปสวยๆอ่าไว้ใส่ไอศครีม
ถูก
พี่พี่พี่โอเค stop เปิดปึ้ง
อ่าพี่พี่ หายไปแล้วอ๋ออยู
น่ี่วางปึ้ง
อ๋อแล้วนี่กดลงไป
รีบวางเลย
จบ อ่า เป็นโคน
โอ
ไม่ใช่วาฟเฟิลไม่ใช่ขนมรังผึ้ง
้ เชิญครับ ถ้าลองได้เร่งไฟให้ไหมผมจะได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
แบบให้คุณผู้ชมดูแป้ง
แป้งแป้งแป้งโคน
ข้างหนืดมากฮะเอาได้แล้ว
จิ๊ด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 
ได้แล้วอาจารย์ไปไหนอะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่รักจำ
เออเรียบร้อย เชิญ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 วางวางวาง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ลงไม่ลงอืม
วาง วาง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 
ギュッと思いっきりすぐ押さないと割れます。もう割れ、もうダメかも。
ช้าไปแล้ว
เดี๋ยวทาไปแล้วเอาวางเอากดกดกด
もうダメかも。
One two three
One, two、もうい quick, quick, quick。One, two, three。
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เที่ยวนี้เที่ยวนี้ไม่มีพลาด
急がないと割れてしまいます。
เอาใหม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราซ้อมใหม่
ไม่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 หยุด
พอวาง วางวางปุ๊บวางปุ๊บ
ไม่เอาไม่เอาเอา
เดี๋ยววางปุ๊บกด
กดเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
Quick, quick, one, two, three。
One two three
オッケー、オッケー。
สวยแน่นอนแน่ เห็นไหม
เกือบไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เกือบไปแล้วเจ๋งเลยอ่าเป็นต้น สุดยอดมาเลยตาผมแล้ว ชุ
เรียบร้อยสวยงาม
อันนั้น
สวยงามตามธรรมชาติโอ้โหสวยมากเลยนี่
เอาหายไปไหนอ่ะเอาอยู่นี่อ๋อ <laughs> อยู่นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยชึงชึง
สวยมา
สวยมากเย
ก้
มา เราได้
ไปเอาไอติมที่เราทำเมื่อกี้วาง
โคนแล้ว เดี๋ยวเราไปหาไอศครีมที่เราทำไว้
ไป
กำลังเป็น soft ไอศครีมกำลัง นุ่มๆนวลๆเลย อ่า เอาเลยปึ้ม
โอ้ได้แล้วครับ เหนื่อยมากโอ้เหนื่อยมากเลย
แอบชิมได้ไหม
อ๋อใส่ไปไหม
ได้เลยเออเดี๋ยวอาจารย์ตี
เยอะไปป่ะเยอะไปป่ะ
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์กลับมาแล้วอาจารย์กลับมาแล้วอาจารย์กลับมาแล้วเออไม่ได้เออไม่ได้แกรีบหันมามองตลอดเวลาสองคนเนี่ยชอบซน
พอลงคอไปแล้วมันมันอ่ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
体験は終わりになります。
ขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ Thank you
และไม่หวานเมื่อกี้เราใส่น้ำตาลนิดนึง
ผู้ชมมาไม่ทัน
อะไรอ่ะอืม อืม
คุณผู้ชม นี่เป็นประสบการณ์การทำไอศครีมที่แบบ สนุกและก็สดชื่น รสชาติไอศครีมที่มันขึ้นมาจากเครื่อง
ใหม่ๆเดี๋ยวนี้เลย
สดๆเลยใหม่ๆ มันอร่อยมาก แล้วมันก็หอมหวานมาก มันเป็นประสบการณ์ที่คุณผู้ชมต้องมาลองเอง ผมว่าสนุกไปอีกแบบฮะ
ทานแล้วบอกให้เลยริมฝีปากไม่ต้องทาลิปมันไปหนึ่งวัน
เพราะว่า
ครีม พอนม
มันไปหมดเลย
นม
อืมเจ้าแป้งนี่ก็หอมมาก เพราะเพิ่งทำเมื่อกี้
อืม อืม
ถือไปทานบนรถดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวไปหกใส่รถละ
ที่เมืองฟูราโนะนอกจากจะมีโรงงานผลิตชีสแล้ว ก็ยังมีฟาร์มโทมิตะทุ่งดอกลาเวนเดอร์ ที่มีผลิตภัณฑ์จากดอกลาเวนเดอร์ รวมไปถึงฟุราโนมาเช่ที่มีพืชผลทางเศรษฐกิจ ถือเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของฮอกไกโด ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เคล็ดลับเมนูไหน หรืออยากให้เราไปชิมร้านใด แนะนำมาได้เลยครับที่ Facebook Fanpage รอบจานรอบโลก หรือถ้ายังรับชมไม่จุใจเข้าไปได้เลยครับที่ YouTube Channel Image Corporation